สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จูลี่พาพี่น้องเข้าป่ามื้อหิมะตกเด้อค่ะเด้อ สิเป็นจั่งใดแน่กะตามมาเบิ่งนำกันค่ะ หิมะพวมลงค่ะพี่น้อง หิมะพวมลงปอยๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่ง ฮอยหยังบุนี่พี่น้อง ฮอยใหญ่ๆ สิแม่นฮอยสิงโตภูเขาอยู่บ่นี่หึ นี่พี่น้อง เป็นฮอยอุ้งตีนเด้นี่พี่น้อง นี่ นี่ ฮอยใหญ่เติบอยู่ค่ะ เกือบๆ ฝ่ามืออยู่ค่ะพี่น้อง คือสิบ่แม่นหมีดอกเด้อค่ะ บ่แน่ใจพี่น้องสิเบิ่งออกบ่บุเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ฮอยใหญ่เติบอยู่ค่ะพี่น้อง บ่แน่ใจค่ะว่าฮอยหยังเนาะพี่น้องเนาะ หิมะกะปอยๆ แต่บ่รู้ว่าพี่น้องสิเหลียวเห็นบ่บุค่ะ เป็นฮอยสีใหญ่ๆ บ่แม่นฮอยหมีเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหมีช่วงนี้มันจำศีลแล้วค่ะพี่น้อง หมีอะ หมีเข้านอนแล้วเนาะค่ะเนาะ คันแม่นก็สิเป็นฮอยสิงโตภูเขา ฮอย หรือสิเป็นบ๊อบแคทที่เพิ่นเอิ้น หรือลิงที่เพิ่นเอิ้นกันนะคะพี่น้อง บ่น่าสิเป็นเก้งเป็นกวางค่ะ เพราะว่าเก้งกวางนี่ ฮอยมันสิบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮอยมันสิแตกต่างกันค่ะ สงสัยสิเป็นพวกสัตว์ป่ามันออกมาหา ออกมากินน้ำมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าค่ะ ออกมาหากินน้ำยามมื้อแลงติหือ หรือจั่งใด มันสิเป็นฮอยใหม่ๆ อยู่เด้อค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ล้ม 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 แอ่งน้ำธรรมชาติ ได้ยินเสียงน้ำไหลบ่พี่น้อง นี่ อันนั้นบ่ทันได้ขึ้นดอกค่ะ ผักกูดบ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะ ผักกูดบ่ทันได้เห็น จูลี่ลองแวะมาเบิ่งซื่อๆดอกค่ะ เทื่อมีผักกูด แต่ว่ามันยังหนาวอยู่ ก็เลยคิดว่ามันบ่ทันได้ออกค่ะ น้ำซุมนี้มันเป็นน้ำออก น้ำธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง ออกมาจากดินค่ะ นี่ ไหลลงมาจากเทิงภูเขาพุ้นล่ะค่ะ อันนี้ต้น cedar tree ค่ะ ต้นสน อันนี้ก็อีกสนชนิดหนึ่งค่ะ สนชนิดนี้ที่จูลี่เคยเว้าให้ฟังว่ามันบ่ใหญ่บ่ยืนปานใดเด้อค่ะพี่น้องนี่ ใหญ่มาแต่คราวแล้วก็เดี๋ยวก็ตายค่ะ แต่ว่าอันนี้ใหญ่เติบอยู่ ซุมื้อนี้ใหญ่เติบอยู่ อยู่นำกันเป็นหมู่อยู่ค่ะ พุ้นเบิ่งตอเขา นี่ นี่ก็สิเป็นตอเขา หุ้ย มีโพรงด้วย เฮ้ย มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่าวะ ฮะ ไหนดูสิ Anybody home? โอ้ย เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งโพรง <laughs> หมีน้อยมาลักนอนอยู่นี่ซะบ่น้อบัดนี้ บ่เห็นแล้วค่ะ บ่มี พุ้น นั่นก็น้ำไหลลงมา น้ำออกจากภูเขาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จักพี่น้องสิได้ยินเสียงน้ำไหลบ่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ พู้นละไหล เขาก็สิไหลลงไปท่อนกันอยู่สระจูลี่พุ้นละเด้อค่ะพี่น้อง นี่ไหลลงไปพุ้นละค่ะ ลงไปไหลไปท่อนกันอยู่พุ้นละค่ะ นี่ ถ้าเบิ่งน้ำค่ะ ช่วงนี้ก็น้ำหลายอยู่แล้วค่ะ ยามนี่ ยามนี้น้ำก็หลายแน่น้อยหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าคันหน้าร้อนนี่ น้ำก็สิลดน้อยลงไปอีก สิบ่หลายปานนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำก็สิน้อยลงแน่จักหน่อยอยู่ แต่ก็ยังมีน้ำอยู่เด้อค่ะ มีน้ำไหลอยู่ ไหลแบบนี้ล่ะตลอดปีค่ะพี่น้อง บ่มีหยังเบิ่งค่ะ <laughs> บ่มีหยังเบิ่งค่ะมื้อนี้พี่น้อง ให้เบิ่งบริเวณรอบๆค่ะ ให้เบิ่งรอบๆ เบิ่งข้างหลังจูลี่เอาเด้อค่ะพี่น้อง แนมซอยกันนำ หม่องหนึ่งหั่นพ้อโพรง แต่ว่าบ่เห็นมีฮอยสัตว์ดอกค่ะพี่น้อง บ่เห็นมีฮอยสัตว์มีหยังดอกค่ะ มีแต่โพรงไม้ซื่อๆ นี่ เดี๋ยวจูลี่ก็สิพุ้นละ ย่างกลับขึ้นไปข้างบนพุ้นละค่ะ แล้วก็สิโง่เข้าบ้าน โง่ลงบ้าน จูลี่สิบ่ลง สิบ่ย่างลงไปนี่เด้อพี่น้อง คันย่างลงไปนี่ก็สิไปอ้อมขึ้นบ้านอีกทางหนึ่งอยู่ แต่ว่าคันกลับไปทางนี้ก็สิโง่กลับไปทางเก่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวจูลี่ก็สิโง่กลับไปทางเก่านี่ล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ค่ะ ย่างลงมาหม่องหนึ่งหั่นมื่นค่ะพี่น้อง มื่น มื่นโคยลอยอยู่ นี่ ฮอยมื่นค่ะ จูลี่ก็สิย่างลุยกลับขึ้นไปหม่องเก่านี่ล่ะค่ะ ใกล้สิฮอดถนนแล้ว ใกล้สิฮอดถนนแล้วพี่น้อง มาจากข้างหลังพุ้นเด้อค่ะเด้อ มาฮอดถนนแล้วบัดนี้ ยืนอยู่เทิงถนนล่ะ ถ่ายสภาพให้เบิ่ง ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เมื่อยอยู่เด้นี่ เนาะพี่น้องเนาะ นั่น จูลี่มาจากหม่องหั่นล่ะค่ะ มาจากหม่องหั่นล่ะ หม่องหนึ่งหั่นนะพี่น้อง ที่ถ่ายให้เบิ่งนะ ซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อละนิด ออกเดินวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ ออกย่าง ออกเลาะ ออกเล่น เป็นหมู่กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซั่นล่ะสนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย็นจ้อยๆ อยู่ค่ะพี่น้อง หูเย็นจ้อยๆ อยู่ค่ะ เย็นหลายๆ นี่ก็จูลี่ก็ปวดหูอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าบ้าน สิได้อุ่นๆ เนาะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย